ลาบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงหูนี่ท้าต้องอ่านว่านขยายสามสิบั้นเดี๋ยอลูกอยู่หอพักเวลาอ๋อนี่นี่คล้ายคลึงกันเลยนะเวลาทำสมาธิจเจริญกรรมาฐานจะปรากฏด,ดังต่อไปนี้หนึ่งตัวเองลูกล่างใหญ่บางครั้งจะมีอาการอ่อบวมอูดขึ้นมา มือขวายกขึ้นคล้ายๆจะปล่อยฟว้าอะไรในลักษณะอย่างลั้นลูกได้ทําอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้แกไม่ตกเลยลูกเรงว่าใครมาเห็นหาว่าลูกจะเพี้ยนจึงอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าการทํากรรมฐานในลักษณะแบบนี้ถขือนปล่อยต่อไปจะเพี้ยนหรือเปล่าเจ้าคะาดีเอาดีอีกแล้วหมายวัดข้าสูงนี่ไม่เคยข้าเพี้ยนแล้วมันไม่ผิกดกฎหมายเท่าไรนะ่ะทาได้ บ้าเนี่ยเขาไม่จับออเขายกเว้นเหรอครับยกเว้นโอ้โหสีไม่ต้องเสียอแต่ความเจื่อการแบบนี้มันเป็นปีติดตั้งปีห้านะพัฒนาปีจิดีมากโอ้ไม่ไม่เสียหายอะไรนะครับพ่อดีไม่ยอมเสียอย่างงี้ก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยปล่อยหยุแก้ทําไมมนเลยไปแล้วมันหยุดเองคือคนส่วนใหญ่ที่ไปรู้สึกหลวงพ่อในแปลกอย่างหนึ่งือว่าเวลาทําความดีพอไปถึงจุดดีแล้วโอ้ตัวว่า กลัวดีอ่ากลับครับครับหรือไม่ก็กลัวจะตละเวนตัวเปลรักษณะอย่างนี้เป็น